รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ รายงานตัวแบบนี้แน่นอนค่ะ เรื่องราวดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่มากมายเลย จะเป็นอย่างไรแต่น่าสนใจมากๆ ติดตามชมได้ในช่วงนี้เลยค่ะ โคขุนหนองแหนแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนแนวคิดด้านปศุสัตว์ของจังหวัดยโสธร กับวิถีความเป็นอยู่ของคนเลี้ยงโคขุนคุณภาพ ที่ประสบความสำเร็จ บนพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดยโสธร อีกทั้งสปก.ยังนำเครื่องมือและนวัตกรรมเข้ามาสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่มากมาย ส่วนจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปเรียนรู้และติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญญพรวงศ์พิทักษ์เป็นผู้จัดการกลุ่มโคขุนหนองแหน ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ ที่ตรงนี้เป็นที่สปก.นะคะฉันได้รับการจัดสรรจากสปก.จังหวัดยโสธรโดยสภาพพื้นที่แล้วมันไม่เหมาะกับการทำนามากๆแต่ก่อนที่ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ปลูกมันสำปะหลังพอมาปลูกมันสำปะหลังก็โดยสภาพพื้นที่แห้งแล้งแล้วก็ดินมันก็เป็นดินทรายเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่มันเสื่อมมากเราก็เลยคิดว่าอันไหนที่มันใช้น้ำน้อยที่สุดในการเกษตรก็มีการเลี้ยงสัตว์นี่แหละที่ใช้น้ำน้อยที่สุดเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำฟาร์มโคขุนในที่ตรงนี้ค่ะในพื้นที่ที่ได้จัดสรรมาทั้งหมด37ไร่ดิฉันก็มาทำฟาร์มนี้ประมาณ5ไร่บนพื้นที่ทำฟาร์มก็จะแบ่งเป็นคอกวัวต่างๆก็จะมีโคต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ทำแปลงหญ้าอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงเก็บอุปกรณ์ทางการเกษตรจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของการปลูกพืชเสริมพืชเศรษฐกิจนั่นก็คือยางพาราก็ประมาณ5ไร่แล้วก็มาทำสวนไผ่เลี้ยงลำใหญ่อีกประมาณ5ไร่ที่เหลือก็จะปลูกยูคาลิปตัสแล้วก็ไม้ผลเอาไว้กิน หลังจากที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.แล้วสปก.ก็เข้ามาส่งเสริมในด้านวัตถุดิบต้นทุนนะคะในการผลิตในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ก็จะมีสูตรอาหารที่ทางสปก.ร่วมกับทางมหาลัยต่างๆมาสอนสูตรอาหารให้เราหลังจากนั้นกลุ่มที่เราทำเรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ยมันก็มีเยอะสปก.ก็เลยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องการทำแปลงใหญ่เขาเรียกว่าแปลงใหญ่โคขุนหนองแหนจากนั้นก็ทำเรื่องของงบประมาณสนับสนุนแปลงใหญ่ก็ได้รับการสนับสนุนแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เป็นเงินเขาให้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเรียกว่านวัตกรรมในส่วนของแปลงใหญ่โคขุนหนองแหนเราก็ได้เป็นเครื่องผสมอาหาร TMR เครื่องอัดฟางเครื่องปั้นปุ๋ยทุนแรงได้เยอะเลยค่ะพอเราได้เครื่องจักรตัวนี้มาการผสมอาหารของเราก็ง่ายขึ้นแล้วทำได้เยอะและใช้เวลาน้อยนี่ก็คือข้อดีของการมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ในฟาร์มค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาจำหน่ายให้คนในชุมชนได้กินได้รู้จักไม่ใช่ว่าเลี้ยงอย่างเดียวถ้าเราไม่เอามาจำหน่ายที่ฟาร์มแห่งนี้พี่น้องในชุมชนก็ไม่สามารถเข้าถึงเนื้อพรีเมียมพวกนี้ได้ทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมการผลิตบนขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้เนื้อโคของเราเนี่ยเป็นเนื้อโคที่ปลอดภัยโดยเฉพาะขบวนการเชือดโรงเชือดที่มาตรฐานและที่สำคัญนะคะเราบ่มเนื้อ15 วันค่อยมาตัดแต่งในขบวนการบ่มเนี่ยทำให้หนึ่งล่ะเชื้อโรคหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในเนื้อเนี่ยมันจะตายไปเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ตายแล้วมันก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะช่องทางจำหน่ายนะคะคนที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถมาซื้อได้ที่ฟาร์มส่วนพี่น้องที่อยู่ทางไกลอยากชิมเนื้อโคขุนหนองแหนเราก็มีเพจทาง Facebook ก็เป็นกลุ่มโคขุนหนองแหนแล้วก็ติดต่อผ่านทางเบอร์โทรศัพท์เราจัดส่งด้วยระบบขนส่งเย็นนะคะรถเย็นนำส่งถึงผู้บริโภคคงความคุณภาพเป็นเยี่ยมค่ะ ในส่วนของขี้วัวนะคะซึ่งเรามีเยอะมากเราก็ใช้ขี้วัวตรงนี้แหละค่ะมาบำรุงดินบำรุงพืชของเราโดยเฉพาะสวนยางพาราแห่งนี้นะคะเราปลูกได้12 ปีแล้วตั้งแต่วันปลูกจนเดี๋ยวนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะเราก็ได้ขี้วัวจากฟาร์มของเรานี่แหละมาช่วยลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยแล้วก็ทำให้ต้นยางเรางามแล้วก็ผลผลิตดีน้ำยางเยอะแล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งมันก็ได้จากขี้วัวที่เราเขาเรียกว่ามันปรุงดินมันปรับปรุงดินทำให้ดินดีแล้วก็ส่งผลให้พืชที่เราปลูกงาม
ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 72 วงเล็บ 1 ได้บัญญัติให้มีการวางแผนการใช้ที่ดินให้เหมาะสมกับศักยภาพของที่ดิน โดยกรมพัฒนาที่ดินได้จัดทำแผนการใช้ที่ดินระดับตำบลอย่างเป็นระบบให้สอดคล้อง เหมาะสมกับศักยภาพ และบริบทของพื้นที่ และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม นำแผนการใช้ที่ดินระดับตำบลไปสู่การปฏิบัติดำเนินการพัฒนาพื้นที่ ทั้งนี้ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เป็นหนึ่งตัวอย่างแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล ถูกขับเคลื่อนในการพัฒนาที่ดิน ด้วยแผนการใช้ที่ดินตำบลราชนิยม กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรี สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1 ร่วมกับกองนโยบายและแผนการใช้ที่ดิน ดำเนินงานวางแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล โดยพิจารณาภาพรวมของสภาพปัญหาในด้านกายภาพของที่ดิน เศรษฐกิจและสังคม วิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล นำไปสู่การวางแผนการใช้ที่ดินที่สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน PRA เพื่อรู้ปัญหา ทราบความต้องการของเกษตรกร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกพื้นที่ ทั้งนี้สถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรี ได้จัดทำแผนกิจกรรม โครงการ เพื่อขับเคลื่อนแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล ให้เป็นรูปธรรม เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการใช้ที่ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม รักษาสภาพแวดล้อม และอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน ให้เกิดความยั่งยืน สถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรี จึงได้นำเสนอแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงจังหวัดนนทบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ ตามแผนการใช้ที่ดินตำบลราชนิยม ในการพัฒนาพื้นที่ตัวอย่างเป็นระบบในส่วนกรมพัฒนาที่ดิน ได้มีการผลักดันโครงการธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่ตำบลราชนิยม มุ่งเน้นให้เกษตรกรนำเศษวัสดุเหลือใช้ในไร่นา ในครัวเรือน และจากโรงงานอุตสาหกรรม มาฝากไว้ที่ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งธนาคารจะทำการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ให้เกษตรกรมาเบิกถอนเอาไปใช้ประโยชน์ ทั้งยังช่วยลดปัญหาการเผาตอซังฟางข้าว และเศษวัสดุต่างๆ ในพื้นที่ทำการเกษตร การผลิตและจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ในตำบลราชนิยม ปลูกข้าว มีการทำทั้งนาปีและนาปรัง ทำให้ดินขาดการปรับปรุงบำรุงดิน ส่งผลให้ความอุดมสมบูรณ์ลดลง จึงได้ส่งเสริมองค์ความรู้ของการปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยพืชปุ๋ยสด เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน กรมพัฒนาที่ดินได้ส่งเสริม ผ่านโครงการรณรงค์งดเผาฟางและตอซัง จัดทำแปลงสาธิตการหมักตอซังด้วยน้ำหมักชีวภาพพด2และทำการไถกลบตอซัง เพื่อเป็นการสร้างองค์ความรู้สู่เกษตรกรในตำบลราชนิยม สามารถลดการเผาในพื้นที่ และยังเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินได้อีกด้วย จัดหาปูนมาลและปูนโดโลไมต์เพื่อส่งเสริมการปรับปรุงดินในพื้นที่ดินกรดและดินเปรี้ยว สภาพดินโดยมากเป็นดินที่เกิดจากตะกอนน้ำทะเลเก่าทำให้มีการสะสมสารจาโรไซต์ในดิน ส่งผลเสียต่อการทำการเกษตร จึงให้ความรู้การจัดการดิน และสนับสนุนวัสดุปรับปรุงดิน เพื่อปรับปรุงคุณภาพดินให้เหมาะสมต่อการทำเกษตรกรรม สถานีพัฒนาที่ดินนนทบุรีได้ดำเนินการส่งเสริม พัฒนากลุ่มผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์ PGS โดยสามารถจัดตั้งกลุ่มผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์ PGS กลุ่มแรกในจังหวัดนนทบุรี และมีการขยายผลสู่เกษตรกรรายอื่นในพื้นที่ภายในตำบล โดยส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และยั่งยืน จากแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล ได้วางแผนร่วมบูรณาการ พัฒนาพื้นที่กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานราชการในจังหวัดนนทบุรี ทั้งในเรื่องการบริหารจัดการน้ำสำหรับทำการเกษตร การแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม สาธารณูปโภคพื้นฐาน องค์ความรู้ด้านการเกษตร ตลอดจนการตลาดของสินค้าเกษตรในตำบล จะเห็นได้ว่าแผนการใช้ที่ดินตำบลราชนิยม กรมพัฒนาที่ดินมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่ให้สอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการใช้ที่ดินอย่างถูกต้อง เหมาะสม รักษาสภาพแวดล้อม และอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชน ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
สำหรับโครงการแผนการใช้ที่ดินระดับตำบลของกรมพัฒนาที่ดินจะดำเนินการหลักๆโดยในพื้นที่และการมีส่วนร่วมของเกษตรกรภาคส่วนในจังหวัดกรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความสำคัญในโครงการแผนการใช้ที่ดินระดับตำบลโดยมีการดำเนินการในระดับตำบลทั่วทั้งประเทศไทย
กระเทียมค่ะ นี่เป็นกระเทียมไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นกระเทียมศรีสะเกษที่เขาได้รับเครื่องหมายคิวด้วย แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกระเทียมอย่างเดียว เพราะว่าช่วงหน้ามีเรื่องอื่นๆรอคุณผู้ชมอยู่ ตอนนี้พักสักครู่ ขอเอากระเทียมไปทำพริกน้ำปลาทานข้าวเย็นนี้กันค่ะ
การทำเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มนี้นั้นได้เริ่มต้นมาแต่ปี 55 ซึ่งทำเกษตรอินทรีย์มาเรื่อย ต่อมาก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน ให้ทำเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือ PGS ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ที่เกษตรกรมีส่วนร่วมในการกำหนด ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแปลง การทำกิจกรรมต่างๆ จะมีส่วนร่วมทุกกระบวนการ ขั้นตอนในการทำเกษตรอินทรีย์แบบ PGS อันดับแรกเราก็รวบรวมสมาชิกที่สนใจในการทำอินทรีย์ ปีแรกเนี่ยเราก็มีการออกตรวจแปลง เราตั้งคณะกรรมการหรือตั้งผู้ตรวจแปลงเนี่ยออกไปตรวจแปลงแต่ละแปลงของสมาชิก ตรวจแปลงเสร็จเราก็เอามาสรุปแปลงไหนควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไง
สถานีพัฒนาที่ดินเลยได้เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร 1. อบรมให้ความรู้เรื่องการผลิตเกษตรอินทรีย์ด้วยระบบรับรองแบบมีส่วนร่วม 2. นำข้อมูลลงในระบบเกษตรอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินเพื่อขึ้นทะเบียนรับรอง 3. สนับสนุนปัจจัยการผลิตปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ และเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมถึงถังหมักและกากน้ำตาล 4. หลังจากผ่านขั้นตอนการรับรองแล้ว เมื่อปี 2566 ก็ได้รับงบประมาณในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ 5. จัดทำจุดให้บริการน้ำหมักแก่สมาชิกกลุ่ม และเกษตรกรทั่วไป 6. สาธิตการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมี เกษตรอินทรีย์ PKS ลักษณะการดำเนินงานก็จะเป็นการร่วมกลุ่มกันของเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตร โดยงดใช้สารเคมีในขั้นตอนการผลิตอย่างเต็มรูปแบบทุกขั้นตอน และมีการตรวจรับรองด้วยคณะกรรมการของกลุ่มอย่างเคร่งครัด ส่งผลการตรวจให้มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ PKS และก็ให้เครื่องหมายรับรองมาตรฐานก่อนที่จะนำไปจำหน่ายในตลาด
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเลย แล้วก็สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 8 ที่ให้การสนับสนุนที่ให้การส่งเสริมในกลุ่มของเรา และได้มาจัดตั้งกลุ่มของเราเป็นกลุ่ม PGS ซึ่งได้มาสร้างสำนักงานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS ให้เราสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้ทางสมาชิกของเราก็อยากจะขอบคุณนะครับ แล้วก็เราจะได้นำความรู้และใช้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับทางสมาชิกหรือทางเกษตรกร หลังจากที่เราดำเนินการทำอินทรีย์ไปแล้วก็หวังว่าทางสำนักงานพัฒนาที่ดินเลย หรือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 8 จะให้การสนับสนุนในเรื่องงบประมาณต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช กลับมาในช่วงที่ 2 ปักหมุดจุดเกษตรแล้วนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัด นครศรีธรรมราชค่ะ ตามไปดูได้ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดเลยค่ะ ประเทศไทยมักจะประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน น้ำ และสภาพแวดล้อม ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง และบางพื้นที่ยังประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของดินอย่างรุนแรง จึงได้มีการจัดโครงการเพื่อรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกขึ้น ซึ่งจะช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน รักษาความชุ่มชื้นในดิน เก็บกักตะกอนดิน และสารพิษต่างๆ ไม่ให้ไหลลงในน้ำ เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนการฟื้นฟูดินและป่าไม้ให้สมบูรณ์ขึ้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่งานรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พศ 2567 ค่ะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกหญ้าแฝกอีกด้วยค่ะ
โครงการรณรงค์และส่งเสริมหญ้าแฝกโดยทั่วไปนะครับ สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชกรมพัฒนาที่ดินเราจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นพิเศษเนื่องจากเป็นปีที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติครบ6รอบ 28 กรกฎาคม จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็เหมือนกับจังหวัดอื่นๆ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของทรัพยากรดิน การใช้ทรัพยากรดินที่ไม่ถูกวิธีแล้วก็เสื่อมโทรมอาจจะมีมาจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเรื่องของสาเหตุมาจากธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ฝนตกน้ำท่วมอะไรพวกนี้มีการชะล้างแล้วก็สาเหตุจากการทำของมนุษย์เองนะครับ ซึ่งเป็นผลให้ผลผลิตของเกษตรกรลดลง มีผลกับรายได้ บางพื้นที่ก็มีปัญหาในเรื่องของการชะล้างพังทลายมากเป็นพิเศษนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องได้ทรงตระหนักเห็นถึงความสำคัญของหญ้าแฝก ก็ทรงมีแนวพระราชดำริให้ทางกรมพัฒนาที่ดินได้นำมาพัฒนาและรณรงค์ให้มีการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะมาอนุรักษ์ดินและน้ำให้เป็นไปอย่างชัดเจนนะครับ
พระองค์ท่านได้มองเห็นหญ้าแฝกมานานแล้วครับ พระองค์ท่านรอเก้าผมจะดำเนิน รอยตามพระองค์ท่าน นะและเกษตรกร เดี๋ยวนี้ก็มาขอหญ้าแฝกจากบ้านผมที่จัดจำหน่ายก็จำหน่ายที่ว่าขอไปไม่มากไปปลูกก็โดยมากจะมาที่นี้ครับเพราะว่าตามคันนาต่างๆ ที่เราป้องกันนาไม่อยู่ต้องใช้หญ้าแฝกครับรู้สึกว่าทุกคนเข้าใจเรื่องหญ้าแฝกดีครับ
ประโยชน์ที่จริงแล้วมีทั้งทางตรงและทางอ้อม มันเหมือนกำแพงที่มีชีวิตช่วยดักตะกอนดิน ช่วยดักธาตุอาหารอะไรต่างๆ หน้าดินนะครับทำให้ธาตุอาหารที่จะถูกชะล้างเนี่ยมันจะอยู่กับต้นไม้เก็บไว้ได้นะครับพืชสามารถดูดไปใช้ได้ปุ๋ยที่ใส่เข้าไปอาจจะถูกชะล้างหมดโดยที่เราไม่รู้ซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดในส่วนของเรื่องอื่นๆ เรื่องของระบบรากของหญ้าแฝกเนี่ยเมื่อไหร่ที่หญ้าแฝกตาย เพราะว่าหญ้าแฝกจะมีระบบรากที่ฝังลงไปข้างล่างประมาณสักเมตร2 เมตร แล้วแต่ลักษณะของดิน พอหญ้าแฝกตายปั๊บรากพวกนี้จะเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นโพรงอินทรีย์วัตถุที่จะทำให้ดินโปร่งขึ้น ส่วนใบหญ้าแฝกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถตัดไปคลุมต้นรักษาความชื้น อันนี้นี่เป็นประโยชน์โดยตรงกับพี่น้องเกษตรกรที่จะทำการเกษตรเลยนะครับ คนที่ขุดสระน้ำปรากฏว่าถ้าดินมีร่วนปนทรายหรือดินเหนียวปนทราย ฝนตกหนักๆก็บ่อน้ำเราตื้นเขินเร็วนะครับปลูกแฝกแล้วสักรอบสองรอบตาม slope เนี่ยก็จะช่วยไม่ให้มันตื้นเขินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำได้ยาวนานขึ้นนะครับอันนี้เป็นประโยชน์โดยตรง
หญ้าแฝกถือเป็นพืชที่มีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยให้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรมีความสะดวกมากขึ้นเพราะหญ้าแฝกป้องกันการช้าล้างพังทลายของดินช่วยฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมและยังช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วย
หญ้าแฝกถือเป็นหญ้าที่มีความสำคัญและสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มากมายจริงๆเลยนะคะ ทั้งยังช่วยลดโลกร้อน ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และก็อนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อเกษตรที่ยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรค่ะ และในครั้งต่อไปนะคะหญิงจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้กันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะวันนี้กระแส Insight มีเรื่องอะไรน่าสนใจพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เนื้อที่ที่ทำเกษตรนะครับ เราได้รับจัดสรรที่ดินมาจากสปก.จำนวน 1,021 ไร่ 3 งาน 73 ตารางวา แล้วก็ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ประมาณ 525 ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางอีกประมาณ 80 ไร่ มีเกษตรอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% เพราะในบริเวณนี้จะมีการทำแนวเขตป้องกันพวกสารต่างๆ อย่างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งไม่มีน้ำเราต้องปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับที่มันจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอยู่ ก็จะเป็นพวกข้าวโพดมันอ้อย ด้วยกระบวนการที่ผ่านมาของที่ดินนั้นเราไม่ได้เข้าใจอย่างชัดเจน เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราเข้ามาทำประโยชน์จัดสรรแปลงของแต่ละแปลง ส่งเสริมให้สร้างบ้าน ส่งเสริมให้ทำเกษตรในรูปแบบของตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกกินเหลือขายขยายแจกทำมาตรฐานอินทรีย์ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับตั้งแต่เริ่มเข้าแปลงครับสปก.ก็จะมีการทำเรื่องของน้ำสาธารณูปโภคนะเป็นแท้งในการใช้ในครัวเรือนในบ้าน แล้วก็มีการให้เรื่องของปัจจัยการผลิตเรื่องของเมล็ดพันธุ์กับเรื่องของปุ๋ยอะไรต่างๆ ให้เรามาในช่วงแรก แล้วก็มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เข้ามาสู่กระบวนการการหนุนเสริมในเรื่องของการใช้ระบบสมาร์ทฟาร์ม ส่วนไหนที่เราขาดเราก็จะไปขอการหนุนเสริมจากสปก.นะครับได้มีการหนุนเสริมเข้ามาอย่างเรื่อยๆและต่อเนื่องในทุกปี ในทุกปีทางสปก.ก็จะมีเรื่องของการเติมสิ่งที่เกษตรกรอยากได้และขาดไป เช่นในครั้งก่อนก็จะมีเรื่องของระบบการกักเก็บน้ำครัวเรือนนะครับ แล้วก็พอผ่านมาอีกปีหนึ่งเราก็มาขอเรื่องของระบบการกระจายน้ำแล้วก็ระบบการใช้สมาร์ทฟาร์มเข้ามาในระบบการปลูกนะครับเพื่อการลดต้นทุนลดเวลาลดแรงงานเพิ่มผลผลิต แล้วก็ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่า โดยให้เกษตรกรมีเวลาเพิ่มขึ้น ต้นทุนลดลงก็รายได้เพิ่มขึ้น
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดยมกอช กลับมาในช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงของกระแสอินไซต์ค่ะ ความสำคัญของเกษตรกรรมในปัจจุบันของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาด้านมาตรฐานสินค้าเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ ตรงตามพันธุ์ และมีระบบการผลิตที่ดีตามมาตรฐาน ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพปลอดภัยต่อทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค แต่ก่อนที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน ผู้ผลิตจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เราไปติดตามเรียนรู้เรื่องราวดีๆ กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดกันเลยค่ะ
เนื่องจากว่าสินค้าเกษตรมีการแข่งขันกันสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าข้าว ข้าวไทยเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลก แต่ว่าประเทศคู่แข่งเราเนี่ยก็มีการพัฒนาข้าวให้มีคุณภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยในฐานะผู้นำตลาดโลกเนี่ยจึงต้องส่งเสริมระบบการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐานเพิ่มมากขึ้น เพื่อรักษาความเป็นผู้นำด้านคุณภาพข้าวของโลกต่อไป ข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ดังนั้นเพื่อให้มาตรฐานเนี่ยเป็นที่ยอมรับในระดับสากล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวเนี่ยจึงได้จัดทำระบบตรวจสอบรับรองมาตรฐานขึ้นมา เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค การผลิตข้าวให้ได้มาตรฐานเนี่ยทำไม่ยาก เราเพียงแค่ต้องผลิตข้าวตามหลักการของมาตรฐาน ก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังช่วยลดต้นทุนการผลิต รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปลอดภัยต่อทั้งตัวเกษตรกรแล้วก็ตัวผู้บริโภคด้วย และการตรวจประเมินรับรองมาตรฐานข้าวเนี่ยมีทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่ม หลักการของมาตรฐานเนี่ยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต่างกันเพียงแค่ว่าแบบกลุ่มเนี่ยจะต้องมีระบบควบคุมภายใน กลุ่มจะต้องจัดทำระบบควบคุมภายใน ซึ่งระบบควบคุมภายในเนี่ยมันจะเป็นกลไกที่จะใช้ควบคุมดูแลให้สมาชิกทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของข้อกำหนดของมาตรฐาน โดยจะมีคณะกรรมการตามโครงสร้างของกลุ่ม จะเป็นคนตรวจเอกสารต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน นอกจากนั้นเนี่ยก็จะต้องตรวจประเมินแปลงของสมาชิกทุกคนค่ะ ก็เริ่มจากเกษตรกรค่ะ ยื่นใบสมัครที่ศูนย์วิจัยข้าว หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ โดยที่เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนกับหลักฐานการครอบครองที่ดิน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องยื่นขอการรับรองอย่างน้อยล่วงหน้า 30 วัน เมื่อสมัครแล้วเนี่ยตัวเกษตรกรนะคะก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานที่ยื่นขอการรับรอง ซึ่งมาตรฐานที่กรมการข้าวให้การรับรองค่ะมันจะมีอยู่หลายมาตรฐาน ก็จะมีข้าว GAP เมล็ดพันธุ์ข้าว ข้าวอินทรีย์ โรงสีข้าว GMP แล้วก็ผลิตภัณฑ์ข้าว หลังจากที่สมัครแล้วเนี่ยจากนั้นผู้ตรวจประเมินก็จะเข้าตรวจประเมินตามมาตรฐานที่สมัคร ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานขึ้นอยู่กับว่าเป็นมาตรฐานไหนที่ขอไปนะคะ แล้วเมื่อได้รับการตรวจประเมินแล้วเนี่ยทางผู้ตรวจประเมินเนี่ยก็จะนำผลการตรวจประเมินเนี่ยเข้าที่ประชุมเพื่อตัดสินว่าจะให้การรับรองหรือไม่ ถ้าเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยได้รับการรับรองเนี่ยกรมการข้าวเนี่ยก็จะส่งใบรับรองเนี่ยไปให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยในทุกมาตรฐานเนี่ยจะมีอายุการรับรองเนี่ย3 ปี ยกเว้นข้าวอินทรีย์ซึ่งจะมีการอายุการรับรองเนี่ยแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยจะต้องรักษามาตรฐานตลอดอายุการรับรอง ไม่ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกยกเลิกการรับรองได้ค่ะ
การขอมีมาตรฐานในการผลิตเป็นส่วนสำคัญก็คือเขาเรียกว่าต้นทาง ถ้าต้นทางกระบวนการผลิตข้าวเนี่ยซึ่งเป็นต้นทุนที่เรามีเนี่ยถ้ามีมาตรฐานมันสามารถบ่งบอกถึงที่มา แล้วทุกวันมันมีสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่กระบวนการที่มาตรฐานอย่างของมาตรฐานการผลิตของกรมการข้าวจะเป็น Organic Thailand แล้ว Organic Thailand มันเชื่อมโยงกับ GITDA สารสนเทศที่สามารถเชื่อมโยงไปย้อนหาเกษตรกร ตั้งแต่กระบวนการผลิตตั้งแต่เป็นต้นกล้า ตั้งแต่นำมาปักดำแล้วก็มาแปรรูปอะไรเนี่ยมันมีขบวนการของมัน มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้
ถ้าเกษตรกรสนใจนะคะ ก็คือจะสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยข้าว แล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกรมการข้าวทั่วประเทศค่ะ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศเช่นกัน แต่ถ้าเป็นเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดค่ะตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ